กับข้าว น้ำอีกสองขวด จานช้อนไม่ต้อง ข้าว โอเค ขยับผักมั่ง
พัดลม
อ้าวแรงนี่เราเจอ เดินจบ เดินจบแล้วก็ ตายซะ
ส้มตำนี่ไม่ใช่ร้านใจ
ไปดูไม่มีดูนี่ในครัวมี
ครบแรก ครบแรก
รถหกล้อ ไปที่ร้านเลยไปที่ร้านด้วยไปที่ร้านด้วยบอกน้ำปลาเลยที่ร้านน่ะไม่น้ำปลาเนี่ยมีคน มีอยู่ไหม บอกน้ำปลามาให้หน่อย เรียบร้อยครับ
ดูมือเน้น
ลุย ลุยเลย กินหมด
ก็มาใหม่แล้ว
เพราะเรา ร้านที่เขาเป็นร้านเข้าไปในตลาด
นี่ไง นี่ไงเนี่ยนี่ไง
เอาดอกไม้ปัจจัยก่อน เอาหยิบพานดิหยิบพ แบบไหนแบบไหน
ได้ต่อหลังก็ต่อไป
เอาพร้อมแล้วประเคน เอายกผ้าขึ้น ยกผ้าถือไว้ยกผ้าถือไว้
ถือ ยกว่าจบวัดจริงไหม
ทุกคนยกผ้าถือไว้นะเอาตั้งใจว่าตาม
เดี๋ยว
นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา อิมัง บังสกุลจีวรัง อุทิสานิยาเทมะ ขออุทิศส่วนบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำในวันนี้ไปให้กับดวงวิญญาณของคุณแม่โปรยดาวลอยผู้ล่วงลับไปแล้วขอให้ดวงวิญญาณของคุณแม่โปรยดาวลอยจงไปสู่สุคติที่ดีมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดยกผ้าจบ อธิษฐานให้เรียบร้อยผ้าลงภูษาโย
วางขวางวางขวาง วางขวาง
เอาพนมมือไว้
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
อ้าวลุกไปกรวดน้ำลุกไปเต็มตัวกรวดน้ำ
เอาเกียมเกียม
ตัวน้ำนะ เอยะภาวาลิวหาปุราภาริปุเรนติ สาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนารโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโย วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง อาลังคา นิเม อากาสิเม นะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิ ภวันตุเต
ครับเชิญทุกท่านกราบพระพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา ครับคณะ